เสียงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดคืนนี้มันไม่เหมือนทุกครั้ง เสียงเชียร์เสียงโห่เสียงตะโกนชื่อผู้เล่นดังสนั่นทั่วสนาม ยูไนเต็ด ยูไนเต็ด แต่นี่ไม่ใช่ค่ำคืนธรรมดานี่คือค่ำคืนที่ทุกอย่างเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการชัยชนะหลังจากเจ็บช้ำมาหลายเกม แต่ใครจะเชื่อว่าคืนนี้เกือบจะกลายเป็นฝันร้าย แอร์แล้วก็มีเพียง อาหมัด ดิยัลโล่ เด็กหนุ่มจากโกตดิวัวเท่านั้น ที่ทำให้ทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืนกราบให้กับลูกยิงระดับตำนาน เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นยูไนเต็ดเปิดฉากอย่างร้อนแรง Bruno Fernandes คุมเกมกลางสนามได้ดีส่งบอลไหลเป็นน้ำร่วมมือกับเมาส์และอิริกเซนสร้างจังหวะ แต่แนวรับฝั่งตรงข้ามไม่ใช่หมูให้เชือดง่ายง่ายพวกเขาเตรียมตัวมาดีจับตาย Rashford แบบไม่ให้หายใจแต่ Rashford ก็ยังคงพยายามหาช่องยิงอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนไหวของเขาทำให้กองหลังต้องถอยลึก เปิดช่องให้บรูโน่ได้ส่องไกลหลายครั้ง เกมผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบ นาทียูไนเต็ดบุกอย่างต่อเนื่องแต่จังหวะสุดท้ายขาดความเฉียบคม บอลถูกบล็อกถูกเซฟหรือหลุดเสาไปนิดเดียวทุกคนเริ่มหงุดหงิดแฟนบอลเริ่มตะโกนชื่อ อาหมัด จากข้างสนามเพราะรู้ว่าชายคนนี้อาจสร้างความต่างได้ และเมื่อเสียงนกหวีดครึ่งแรกใกล้หมด เทนฮากจึงสั่งให้อาหมัดวอร์มตัว ครึ่งหลังเริ่มได้ไม่นานเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เกิดขึ้น การสวนกลับเร็วจากฝั่งตรงข้ามบอลหลุดทะลุช่องมาให้กองหน้าแตงโมยิงเสียบเสาแบบหมดจด เด เค อา ได้แต่มองลูกบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างแม่นยำ เสียงแฟนบอลฝั่งตรงข้ามดังลั่น หนึ่งถึงศูนย์ แมนยูตามหลัง เทนฮากยกมือขึ้นตบโต๊ะอย่างหัวเสีย เขามองไปที่ม้านั่งสำรองก่อนตะโกนชื่อ อาหมัด เตรียมตัวลง เพียงแค่ไม่กี่นาทีหลังจากได้ลงสนาม อาหมัดแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่เหลือล้น เขาใช้สปีดกระชากหลบสองกองหลังเข้าไปในกรอบ ก่อนเปิดบอลเรียดให้บรูโน่ซัดเต็มข้อ แต่บอลพุ่งชนคาน แฟนบอลร้องอ้าวกันทั้งสนามแต่เพียงไม่นานเสียงเฮก็ดังขึ้นเมื่อจากจังหวะต่อเนื่องบรูโน่แทงบอลทะลุให้ Rashford หลุดเข้าไปยิงเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง เกมกลับมาสนุกอีกครั้ง บรรยากาศในสนามตอนนั้นเรียกได้ว่าไฟลุกทั้งผู้เล่นและแฟนบอลต่างรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ต้องเร่งเกม แมนยูครองบอลมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บรูโน่กับเมาเล่นกันอย่างเข้าขา แตงโมฝั่งตรงข้ามไม่ยอมง่ายง่ายพวกเขากลับมาเล่นเกมโต้เร็วอีกครั้ง และจากความผิดพลาดเล็กๆของวารานที่จับบอลไม่อยู่ถูกฉกไปก่อนจะถูกเปิดเข้ากลางให้ปิยพงษ์ยิงเน้นๆเข้าประตูไปแมนยูโดนนำอีกแล้ว สองถึงหนึ่ง เสียงเงียบปกคลุมทั่วโอลด์แทรฟฟอร์ด เทนฮากยืนเท้าเอวมองไปที่ลูกทีมด้วยสายตาเครียดสุดขีด แต่ในใจเขายังเชื่อในเด็กหนุ่มหมายเลข หนึ่งหก อาหมัด ดิยัลโล่เขาหันไปกระซิบข้างสนาม อาหมัดเล่นของนายเลยไม่ต้องกลัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจังหวะที่เปลี่ยนทั้งเกม นาทีที่ แปดสิบ แมนยูได้บอลทางริมเส้นขวาอาหมัดจับบอลแตะหนีตัวประกบหนึ่งจังหวะ ก่อนโยกหลอกอีกหนึ่งเขาเงยหน้ามองประตูเห็นผู้รักษาประตูขยับออกมาเพียงนิดเดียว และในเสี้ยววินาทีนั้นเขาตัดสินใจซัดเต็มแรงด้วยเท้าซ้าย บอลพุ่งโค้งเสียบสามเหลี่ยมอย่างกับภาพยนตร์ ทั้งสนามเงียบไปเสี้ยววินาทีก่อนจะระเบิดเสียงเฮดังสนั่น โอ้โห กราบอาหมัด เสียงคอมเมนเตเตอร์ตะโกนสุดเสียง นั่นคือจังหวะที่ทั้งสนามต้องยืนขึ้นปรบมือให้เด็กหนุ่มจากโกตดิวัวร์ สองถึงสอง แมนยูตีเสมอได้ในช่วงเวลาที่ใครหลายคนคิดว่าแพ้แน่นอน ทุกคนวิ่งเข้าไปกอดอาหมัดบรูโน่ตะโกนส่ายหน้าเขาด้วยความดีใจ นายคืออนาคตของเรา เทนฮากชูมือขึ้นสูงสุดดีใจสุดชีวิต ในช่วงท้ายเกมแมนยูพยายามบุกต่อแต่ดูเหมือนโชคจะไม่เข้าข้างอีกแล้ว จังหวะยิงของเมาส์โดนปัดออกปีกขวาเปิดไม่เข้ากรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาเสมอ สองถึงสอง แบบสุดมันแต่สิ่งที่เหลืออยู่ในหัวแฟนบอลไม่ใช่ผลการแข่งขัน มันคือ ลูกยิงของอาหมัดที่สวยจนต้องบันทึกไว้ในความทรงจำ หลังจบเกมบรูโน่ให้สัมภาษณ์ว่า ผมเห็นอาหมัดซ้อมยิงแบบนี้มาหลายครั้ง แต่ไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำในเกมใหญ่แบบนี้ เขาไม่กลัวเลย ขณะที่เทนฮากพูดเสียงนิ่งแต่เต็มไปด้วยความภูมิใจ เขาเป็นเด็กที่ไม่ยอมแพ้เขาเงียบแต่ในสนามเขาพูดด้วย footwork ของเขา โซเชียลระเบิดทันทีหลังเกมจบชื่อ อาหมัด ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ไทยและทั่วโลก แฟนบอลโพสต์คลิปช็อตยิงซ้ำๆพร้อมแคปชั่น กราบอาหมัด บางคนถึงกับตัดต่อภาพอาหมัดนั่งบนบัลลังก์ทอง เขียนแคปชั่น ราชาแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดคนใหม่ บรรยากาศหลังเกมในห้องแต่งตัวเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เทนฮากเดินเข้าไปกอดอาหมัดแน่น ก่อนพูดสั้นๆว่า นายช่วยชีวิตเราไว้คืนนี้ ส่วนบรูโน่กับ Rashford ยิ้มให้กันเหมือนรู้ว่า ทีมนี้กำลังกลับมามีไฟอีกครั้ง แม้จะจบเกมด้วยผลเสมอ สองถึงสอง แต่ในใจแฟนบอลทุกคนรู้ดีว่าแมนยูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพวกเขาเริ่มเห็นความหวังใหม่เห็นพลังจากเด็กหนุ่มที่ไม่กลัวจะลองยิงไกล เห็นสปิริตของทีมที่ไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้าย และเห็นแววตาของเทนฮากที่กลับมามีประกายอีกครั้ง เมื่อภาพรีเพลย์ลูกยิงของอาหมัดถูกฉายซ้ำบนจอใหญ่ แฟนบอลทั้งสนามปรบมืออีกครั้งบางคนถึงกับน้ำตาคลอนี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงรักฟุตบอล เพราะมันไม่ใช่แค่เกมแต่มันคือเรื่องราวของหัวใจของความเชื่อขององค์การลุกขึ้นสู้แม้จะถูกมองข้าม และคืนนั้นทั้งสนามพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอบคุณอาหมัด เพราะเด็กหนุ่มคนนี้ไม่เพียงแค่ยิงประตู แต่เขาคืนศรัทธาให้แฟนผีแดงทั้งโลก เสียงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดคืนนี้มันไม่เหมือนทุกครั้ง เสียงเชียร์เสียงโห่เสียงตะโกนชื่อผู้เล่นดังสนั่นทั่วสนาม ยูไนเต็ด ยูไนเต็ด แต่นี่ไม่ใช่ค่ำคืนธรรมดานี่คือค่ำคืนที่ทุกอย่างเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการชัยชนะหลังจากเจ็บช้ำมาหลายเกม แต่ใครจะเชื่อว่าคืนนี้เกือบจะกลายเป็นฝันร้าย แอร์แล้วก็มีเพียง อาหมัด ดิยัลโล่ เด็กหนุ่มจากโกตดิวัวเท่านั้น ที่ทำให้ทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืนกราบให้กับลูกยิงระดับตำนาน เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นยูไนเต็ดเปิดฉากอย่างร้อนแรง Bruno Fernandes คุมเกมกลางสนามได้ดีส่งบอลไหลเป็นน้ำร่วมมือกับเมาส์และอิริกเซนสร้างจังหวะ แต่แนวรับฝั่งตรงข้ามไม่ใช่หมูให้เชือดง่ายง่ายพวกเขาเตรียมตัวมาดีจับตาย Rashford แบบไม่ให้หายใจแต่ Rashford ก็ยังคงพยายามหาช่องยิงอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนไหวของเขาทำให้กองหลังต้องถอยลึก เปิดช่องให้บรูโน่ได้ส่องไกลหลายครั้ง เกมผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบ นาทียูไนเต็ดบุกอย่างต่อเนื่องแต่จังหวะสุดท้ายขาดความเฉียบคม บอลถูกบล็อกถูกเซฟหรือหลุดเสาไปนิดเดียวทุกคนเริ่มหงุดหงิดแฟนบอลเริ่มตะโกนชื่อ อาหมัด จากข้างสนามเพราะรู้ว่าชายคนนี้อาจสร้างความต่างได้ และเมื่อเสียงนกหวีดครึ่งแรกใกล้หมด เทน ฮากจึงสั่งให้อาหมัดวอร์มตัว ครึ่งหลังเริ่มได้ไม่นานเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เกิดขึ้นการสวนกลับเร็วจากฝั่งตรงข้ามบอลหลุดทะลุช่องมาให้กองหน้าแตงโมยิงเสียบเสาแบบหมดจด เด เค อาร์ ได้แต่มองลูกบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างแม่นยำ เสียงแฟนบอลฝั่งตรงข้ามดังลั่น หนึ่งถึงศูนย์ แมนยูตามหลัง เทน ฮากยกมือขึ้นตบโต๊ะอย่างหัวเสีย เขามองไปที่ม้านั่งสำรองก่อนตะโกนชื่อ อาหมัด เตรียมตัวลง เพียงแค่ไม่กี่นาทีหลังจากได้ลงสนามอาหมัดแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่เหลือล้น เขาใช้สปีดกระชากหลบสองกองหลังเข้าไปในกรอบ ก่อนเปิดบอลเรียดให้บรูโน่ซัดเต็มข้อ แต่บอลพุ่งชนคาน แฟนบอลร้องอ้าวกันทั้งสนามแต่เพียงไม่นานเสียงเฮก็ดังขึ้นเมื่อจากจังหวะต่อเนื่องบรูโน่แทงบอลทะลุให้ Rashford หลุดเข้าไปยิงเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง เกมกลับมาสนุกอีกครั้ง บรรยากาศในสนามตอนนั้นเรียกได้ว่าไฟลุกทั้งผู้เล่นและแฟนบอลต่างรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ต้องเร่งเกม แมนยูครองบอลมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บรูโน่กับเมาส์เล่นกันอย่างเข้าขา แตงโมฝั่งตรงข้ามไม่ยอมง่ายง่ายพวกเขากลับมาเล่นเกมโต้เร็วอีกครั้ง และจากความผิดพลาดเล็กๆของวารานที่จับบอลไม่อยู่ถูกฉกไปก่อนจะถูกเปิดเข้ากลางให้ปิยพงษ์ยิงเน้นๆเข้าประตูไปแมนยูโดนนำอีกแล้ว สองถึงหนึ่ง เสียงเงียบปกคลุมทั่วโอลด์แทรฟฟอร์ด เทน ฮากยืนเท้าเอวมองไปที่ลูกทีมด้วยสายตาเครียดสุดขีด แต่ในใจเขายังเชื่อในเด็กหนุ่มหมายเลข หนึ่งหก อาหมัด ดิยัลโล่เขาหันไปกระซิบข้างสนาม อาหมัดเล่นของนายเลยไม่ต้องกลัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจังหวะที่เปลี่ยนทั้งเกม นาทีที่ แปดสิบ แมนยูได้บอลทางริมเส้นขวาอาหมัดจับบอลแตะหนีตัวประกบหนึ่งจังหวะ ก่อนโยกหลอกอีกหนึ่งเขาเงยหน้ามองประตูเห็นผู้รักษาประตูขยับออกมาเพียงนิดเดียว และในเสี้ยววินาทีนั้นเขาตัดสินใจซัดเต็มแรงด้วยเท้าซ้าย บอลพุ่งโค้งเสียบสามเหลี่ยมอย่างกับภาพยนตร์ ทั้งสนามเงียบไปเสี้ยววินาทีก่อนจะระเบิดเสียงเฮดังสนั่น โอ้โห กราบอาหมัด เสียงคอมเมนเตเตอร์ตะโกนสุดเสียง นั่นคือจังหวะที่ทั้งสนามต้องยืนขึ้นปรบมือให้เด็กหนุ่มจากโกตดิวัว สองถึงสอง แมนยูตีเสมอได้ในช่วงเวลาที่ใครหลายคนคิดว่าแพ้แน่นอน ทุกคนวิ่งเข้าไปกอดอาหมัดบรูโน่ตะโกนส่ายหน้าเขาด้วยความดีใจ นายคืออนาคตของเรา